แม่ค้าเนื้อไก่สองกิโล
โรงเรียนขนาดเล็กของเราทำอย่างไรจะบริหารจัดการให้มีคุณภาพ
โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเราจะฟุ่มเฟือยเหมือนโรงเรียนใหญ่ไม่ได้นะคะผอ. ดูแลการบริหารจัดการได้มีประสิทธิภาพ ก็จะเกิดประโยชน์แก่ลูกๆนักเรียนของเราค่ะผอ.
ดิฉันไม่เห็นด้วยเลยนะคะท่านผอ ภาระงานเราก็เยอะ ครูเราก็น้อย สถานที่เราก็ไม่พร้อมผอลองพิจารณาดูดีๆนะคะ แต่ดิฉันไม่เห็นด้วยค่ะ
ผอคะขอเสนอเพิ่มเติมเรื่องอาหารกลางวันเด็กค่ะ เราควรจะจัดการให้ดีกว่านี้นะคะ ทุกวันนี้เด็กๆไม่อยากจะทานอาหารกลางวันของโรงเรียนแล้วค่ะ
ทุกวันนี้ ก็ดีอยู่แล้วสบายชิวๆ
โรงเรียนเราอาหารกลางวันอิ่มเต็มที่ เงินออมพวกเราโรงเรียนก็ฝากธนาคาร โรงเรียนเราสุจริตอยู่แล้ว
เอางานเสร็จแล้วยังลูกเสร็จแล้วยังคะ ยัง คัดไทยไหนใครเสร็จแล้ว อ่ามีคนไหนใครยังไม่เสร็จยกมือ อ้าวน้องภูมิเป็นไรยังไม่เสร็จเหรอลูก
ครับ
เป็นไรคะ
ดินสอผมหายครับ
อ้าวหายอีกแล้ว หายทุกวันใครเอาของน้องภูมิไป
ผมไม่
ปฏิเสธอีกแล้วครูเคยสอนเรื่องสุจริตมาแล้ว นะคะสุจริตคือต้องไม่หยิบจับของคน อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตถ้าเราไปหยิบมาเป็นอะไรคะ เป็นขโมยเป็นขโมยคนที่เป็นขโมยจะโดนอะไรลูก โดนตำรวจจับใส่อะไร ใส่อะไรคะใส่กระ
เก็บเงินได้ป่ะลูกโอ้ยเก่งจังเลยเอาเงินใครหายลูกสำรวจดูสิสำรวจดูเงินใครหายลูก
ดูความเงินผมหายครับ
อ่ะเงินคุณพลอยเหรอลูกหายเท่าไหร่
ยี่สิบบาทครับ
อ่ะยี่สิบบาทเก็บได้ยี่สิบบาทใช่ไหมลูกอ่าคุณพลอยมาคุณพลอยมาเก่งมากเลยอ่ะคืนให้เพื่อนนะลูกนะ อ่าแสดงว่าหนูเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตนะลูกนะอ่ะเพื่อนๆปรบมือให้คุณเค้กหน่อยคุณเค้กเก่งมากเลยนะลูกนะเราต้องเป็นคนดีนะลูกนะทำคุณงามความดีเช่นนี้ตลอดไปนะลูกนะอ่าขอบคุณครั้งหนึ่งค่ะคุณพลอยขอบคุณค่ะ
อ่าสุเมธ อันนี้นมของสุเมธนะคะ อ่าเราต้องเป็นคนสุจริตไม่เอาของเพื่อนอันนี้ของสุเมธนะคะ ค่ะอ่าต่อมาการดาการดามาค่ะ อ่าอันนี้ของการดา โอเคครับผม ต่อไปสรยุทธสรยุทธพิมพ์นนท์ใช่ ผม จอมทัพ อันนี้ของเมษานะคะ ค่ะ เมษาดื่มนมดื่มเสร็จแล้วไปทิ้งถังขยะนะคะ ขอบคุณค่ะก่อน ค่ะ ถุงหนึ่ง นมของมินดาวันนี้มินดาไม่มามีใครจะเอาไหมคะใครจะเอาไหม เมษาเอาไหมคะ ไม่เอาค่ะโอเคมีใครจะเอาไหมคะ สาจะไปไหน
เครือข่ายวิท
อสมท สังคมสร้างสรรค์ด้วยปัญญา
ข้าราชการมีสิ่งสำคัญที่ควรยึดมั่นอยู่สองอย่าง อย่างหนึ่งคือผลประโยชน์ของแผ่นดิน อีกอย่างหนึ่งคือความถูกต้องเป็นธรรม ผลประโยชน์ของแผ่นดินเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติราชการ ส่วนความถูกต้องเป็นธรรมเป็นทั้งรากฐานและแนวทางปฏิบัติเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายนั้น พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เราจะร่วมกันป้องกันและต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ข้อสองเราจะปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ข้อสาม เราจะสร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ให้เป็นรูปธรรม และมีความยั่งยืน